ครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับ มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อสุดนะครับงวดที่แล้วนะครับพ่อสุดกับเขาอยู่นะครับ ตรงๆนะครับศูนย์หางวดนี้มาตามนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาหกหานะครับ มารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับพ่อ
เอาว่ามั่นใจมัน
สวัสดีครับ
ได้ให้มา
กลับมาให้ตาเน้นย้ำให้นะครับเนาะกลับว่าไก่มือมาเลยตา
ยี่แปดเต็มมัน
อ่ายี่แปดนะครับผมครับ
สามสี่หมื่นก็แม่นแตะติ
นะครับเนาะเพราะว่าตาตาไฮมาก็คือว่าชุดคัดเน้นนะเนาะตาเนาะ
ไม่ร้ายไม่ร้ายบท แล้วมาเน้นไหม
จะมาเน้นไหมเป็นบ่ตา
มาเน้นไหม
จะฟันให้
ก็เน้นตัว
ครับผม
บริวารความต้องการของ FC ก็เน้นให้
ครับผมอ่า
ถือว่าถือก็เป็นธรรมดาเนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
จ้ะ
อืม
ก็เน้นตัวเฮามากันนะ
ครับผมอืมกะในชุดที่ตาไหมาเนาะตาเนาะครับชุดนี้ ชุดที่ตาเพิ่นไหมานี่ครับรอบที่แล้วนี่ครับ ตาเพิ่นว่าวิ่งบนล่างแปดกับเก้าเนาะตาเนาะ
ยี่แปดก็ไปหก
แปดกับเก้าครับผม เน้นที่เก้านะครับ
บนเน้นที่เก้า
บนเน้นที่เก้าครับ มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดครับ
หลาย
หลักแปดกับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเก้าเนาะตาเนาะครับเอาตาจะฟันให้บ่หรือจะเน้นให้
โค้งสุดท้ายเนาะตา
อ่า
ติดตัดให้บ่ครับ
เขียนมึงดูเขียนลองมึงดู
อ่าเอาหน้าตาเนาะ
อ๋อเขียนมึงดู อืม
ครับ ตัวใดตา ตัวที่ตาจะฟันจะเน้นให้นี่ตา
ตัวนี้
ครับ
ครับตัวนี้
อ่า ครับ
มันรักแปดเดี๋ยวสองตัว
ลักแปด
ค่ะ
ครับผม
แปดสองกับแปดหกเนาะค่ะ
สองกับแปดหก
ครับ อืม
บ้านนี้ก็รักเก้านี่ก็เก้าสองกับเก้าหกนี่แหละครับ
เก้าสองกับเก้าหกลักเก้า
อืม
ค่ะ
เก้าสองกับเก้าหก
อืมคือ
โอ้ลักแปดแปดสองกับแปดหก
แปดสองกับแปดหก
ครับผม
นี่นี่ไหนย่างละสอง
เอาตา เลขวิ่งนี่ยังฟันตัวเก่าบ่เลขวิ่งเนี่ย
เด็กวิ่งวันตัวเก้านี่ล่ะนี่
เก่าเห็นบ่
เก้าเก้ากับแปด้แปดเป็นตัวร่อง
โอ ครับผม อืมครับ
เก้าอะเป็นตัวเด่นน่ะ
โค้งสุดท้าย
ครับ
อืม
เดี๋ยวเบ้าเท่าสิเขียนให้นะครับ
แต่ว่า ตัวนี้มาออกล่างกับมันก็เป็นธรรมดาเนาะ
วิ่ง
มันก็บ่แน่คือว่านะ
วิ่งวิ่งเก้าคือเก้าอ่ะ
มีเก้าเก้าอันบ่ได้เปลี่ยนดิ
ตา ครับ
มีเก้ากับแปดนะครับ
เก้ากับแปดคือเก้า
วิ่งเก้ากับแปดคือเก้า
อืม
วิ่งเก้ากับแปดนะครับเนาะคือเก้านี่คือเก้าสองกับเก้าหก
เน้น
สองเก้าหก
แปดนี่คือแปดสองกับแปดหก
อืม
อืม วิ่งแต่ว่าวิ่งนี่เน้นไปที่เก้าอันบ่ตา
มันจะว่า เน้นไปที่เก่านั่นล่ะว่าก็ถือ
อืม
ถ้าว่ามันก็มักหมดทุกตัวนั่นล่ะแต่ว่าให้เน้น
อืมครับ เอา
อืมจนมัก
หน่อยคู่
มักมักเรื่องนี้ล่ะ
ก็เก่าแล้วครับ
มันจะเป็นเก้าแปดถึงบ่จักว่า
ครับแต่ว่าตัดให้ซ้ำนี่เนาะ
อืมครับ
อ่าแต่ว่าตัดให้
อืม
ครับอืม
ซ้ำนี่ มันออกถ้ามันออกอยู่ในนี่ก็ถือว่า
ครับ
<laughs> ถือว่าถือว่าตัดบ่แน่
ค่ะตา ค่ะ
อืม
เดี๋ยวได้ครับผมหามุมกันตาเพิ่นกะฟันเนี่ยครับ ตัดมาให้แล้วครับ ผมค้อนมาให้แล้วพี่น้องครับ จากที่แรกตาเพิ่นก็ให้ตัวเน้นเต็มชุดนี่แหละครับ ผมครับ เน้นเก้ารองแปดครับพี่น้องเป็นชุดบนล่างเด้อครับนี่ครับโค้งสุดท้ายตาเพิ่นก็ค้อนมาให้เหลือแค่สี่คู่เท่านั้นครับวิ่งเก้าร่องแปดที่เก้าครับบนล่างเก้าสองเก้าหกแปดสองแปดหกมั่นใจสำนีเนาะตาเนาะ
มันคือ คือจังแยกเป็นบนกับเก้านี่แหละวะ
ครับอืม
แยกเป็นบน
ครับ คือเก้านี่จะเน้นบนบ่ตา
อืมเก้าเน้นบน
เก้าให้เน้นบน
ลักสิบพร้อมพุ่นแล้ว
ครับ โอ
ค่ะ โอ้้ มั่นใจได้เนาะค่ะตา
มันจะ มันจะคือขึ้นบ่
อ่าครับ
ค่ะ
มันถึงตาเก่าก็คืออยู่เนาะ
ครับผม
ว่าลักสิบก็เป็นลักสิบให้อยู่
อืมแม่นนะครับ
ครับ
เออ
เอาแปดนี่เดยวตาแปดนี่
แล้วก็ผ่านมา แปดนี่มันมาบนก็ได้มาล่างก็ได้นะ
มาบนก็ได้มาล่างก็ได้
เออ
โอ้ ครับ
ก็เลย
อืม
ก็เลยว่ามั่นใจก็เลยว่าสองหลักนี่อย่าบวกบนล่างกันนะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ถ้าว่ากัน FC ว่าอย่าแยกก็สิแยกให้นี่เป็นบนนี่เป็นล่างจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็ยังตามความต้องการเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันแต่ก็สิให้แค่มันซื้อสี่สี่ที่ตัวแม่นนะ
ครับตาอ่า
มาครับ
ค่ะ
สี่บ้าง
คือเก่านี่จะเน้นบนนะครับเนาะ
ส่วนมากอยากแม่นบนนะ
ครับเก้านี้จะเน้นจะเน้นบนครับพี่น้อง
คือแต่ว่ามันมีสี่ตัวแล้วสิบวกบนล่างก็แล้วก็แล้วแต่ผู้สิไป
ครับ
ไปซื้อ
อืม
ค่ะ
มันต้องไม่สี่ตัวหนึง
สี่คู่เน้นในสี่คู่
สี่ตัว ถ้าเขากลับก็จะเป็นแปด
ครับ
เล่นบนล่างก็บ่หลายคือนะ
บ่หลายครับบ่หลายตาบ่หลายเนาะครับเนาะก็
ค่ะ
บ่หลาย
ถือว่าตาเพิ่นก็เน้นโค้งสุดท้ายให้เลยเด้อครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าตามาก็อย่าทิมถ้าผู้ใดอยากจะชุดเต็มเนาะตาเนาะ
อืมจะเต็มกับบ่ถิ่มอืม
ชุดที่ตาเพิ่นเน้นให้เพิ่นก็ว่าอยู่ในนี่ล่ะครับ อยู่ในชุดเต็มนี่พี่น้อง ครับอยู่ในชุดเต็มนี่ตาเพิ่นว่านี่ครับ ชุดเต็มนะพี่น้องครับโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ค้อนมาให้เหลือหน่อยคู่ก็เก่าครับนี่ครับ
เหลือสี่คู่นะครับ
เดี๋ยวสี่คู่
เดี๋ยวสีคู
อืม
ครับ
ว่าให้คอนนะเออคอนนะสีคูนี่ตัวอันถือว่าถือก็คอยเบิ่งไป
อ่า
อืม ครับ
อืม
นะครับอืม
เอ่อมองหนทางที่มันใกล้เที่ยวแล้วนี่ก็ได้ มอง
อืมครับ
ครับ
มองเฮ็ดให้นี่ก็ได้
อืม ครับผม
บางที่ฮะตัวนี้อาจจะมาเป็นบนก็ได้อย่างเช่นนะแปดหกจังซี่มาหกแปดจังซี่ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ ครับ อืมเห็นนะครับเนาะครับ
เน้นสองตัวก็สิเน้นตัวนี้กับตัวนี้ล่ะวะ
ครับของตานี่บ่เคยเฮ็ดชุดสามตัวบ่ตา
บ่ทันเฮ็ดจักเทื่อสามตัว
ท่านได้เฮ็ดชุดสามตัวเนาะครับเนาะครับมีแต่สองตัว
บ่ บ่มั่นใจ
อืม ครับ
ไปสองตัวไปไปซื้อเอาโลดตัดออกตัดไปตัดมาก็เอาไปซื้อคือออก
ครับผม อ่า
ค่ะ
มามีโลดนี่ล่ะ
อ่า
ค่ะ
เก่ามันใส่ทั้งใบกลับมันก็หลายตัวแน่ถึงตาตาเฮ็ดไปซื้อก็ได้ มันก็เลยเปลียงเงินจักหน่อยก็บ่ได้ซื้อตัวละหลาย
ครับ อืม ครับ
บ่มั่นใจเดี๋ยวนี้ถึงตาให้ FC มานี่โอ้ยหลักสิบเป็นหลักสิบอยู่เด้อบาด
อืม ครับ
ค่ะ
อืม ครับ
อ่า
โอ้ ค่ะ แต่ว่าตาก็มั่นใจเก้าหกกับแปดสองแห้งมันบ่ค่ะตา
อืมมักแห้งอยู่
โอ้มักแห้งเนาะค่ะ
ครับ
เน้นคือสองคู่นี้เนาะ
อืม
เก้าหกกับแปดสองค่ะ
คิดว่ามันสิเป็นไปจั่งซี้ล่ะวะ
ครับ
อืม
ที่จริงมัน
อ่าคือวิ่งวิ่งเก่าเนาะตาเนาะ
มัน มันก็แยกบนแยกล่างให้อยู่คือชุดเทียตัวล่ะ
ครับ ครับผม
อืมครับ
บางหันก็หนึ่งกับศูนย์คันว่าวิ่งบนให้วิ่งบนบางหันก็ได้แล้วนี่มันบ่
ครับผม
ครับ
แม่นอยู่ตา
หากับหากับสี่เป็นล่างมันก็เป็น
อืม ครับ
ครับ
สี่ก็มาหลักร้อยพอดีเลยว่างั้น
ครับ
มันก็จั่งซี้ล่ะวะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็เห็นกันมาหลายเที่ยวแล้วเว้ย
อืม ครับ
อืม
เก้านี่ให้อยู่หลักสิบเล่นบ่ตา
ก็ก็บ่แน่นะแต่ว่ามันก็เราก็ชี้ขาดบ่ได้นะมันอาจสิเป็นกลับก็ได้
ครับ
มันสิเป็นหกเก้าจั่งซี้ก็ได้
อืม ครับ
คันสมมุติว่ามันมาเก้าหกมันอาจจะเป็นหกเก้าจั่งซี้ก็ได้
เลขมันแซงกันกับวัดจันหอมเด้อเลขข่อยกัน
เออ
ครับปู
ครับผม
เสาหัน
โอ้อยู่เสาอยู่เสาเล่นบ่ปู
ใช่เพิ่นจะเพ่งเล็งเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
แต่ว่าผู้พ่อนี่ก็จั่งซี้ล่ะมันก็เคยมาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม
ที่เราเห็นมาเรามาถ่ายกันมาก็มันก็เป็นหลักสิบ
ครับผม
อืม
อืม
ครับผม
อืมตัวนี้ก็เป็นหลักสิบว่างหันหนึ่งว่างหันมันมีมีหนึ่งกับศูนย์มัน
ครับ
อืม
มันไปเน้นหนึ่งบาดนี่มัน
ก็แล้วพอเนาะนี่ครับ ตาเพิ่นกระตัดมาให้ตา อืม
ก็ถืออยู่เดะล่ะ
เอาอ่า
นั่นก็ซื้อบนล่างไว้จั่งซี้นะ
อืม ครับ
ครับ
คันบ่ถือบนก็ถือล่าง
อ่าบ่มีเลขความฝันบ่ตา
ฝันก็บ่เป็นตาแก่เราเอาอันนี้ละไปซะกัน
อ่า อ่า นี่แหละเลขคำนวณเนี่ยเนาะตาเนาะ
เอาแล้วก็เอาคำนวณนี่ล่ะไปซะกัน
ครับ อืม
คำนวณยังเดินดีอยู่เนาะตา
ครับ
นั่นแหล้วมาฝันนี่มันตีแปลยากตียากตะ
เอานี่ครับ ตาสุดเนาะครับเนาะครับ เน้นให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เน้นย้ำให้แล้วพี่น้อง ฟันเก้าเนาะตาเนาะ
เก้าแล้ว
ครับ
บน
เก้าบนมั่นใจเก้าบนตาคนว่า แปดนี่ร่องไว้บ่ตาแปดเนี่ย
มันก็เป็นตัวรอง แต่ว่ามันก็มาอยู่ว่าหันศูนย์เป็นตัวรองมันก็มามาจ่อยว่าไง
เป็นตัวร่อง อ่า ครับผม
แม่นครับ
<laughs> เอานี่ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ตาสุดนะครับเนาะตาเอาขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับตา
มา
ผม
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้เงิน เงิน
กันนี้เนาะครับ แคปหน้าจอครับ แนวทางของตาสุดเนาะครับ นี่ตาสุดตัดออกมาให้แล้วครับ จากชุดเต็มเนาะครับ เหลืออยู่ห้าคู่นะครับ เลขวิ่ง วิ่งเก้ากับแปดนะครับ บนราง ตาสุดจับคู่ให้นะครับอ่าก็พิจารณาเอานะครับในชุดเต็มครับอืมถ้าผู้ใดมักชุดเต็มนะครับก็พิจารณาเอาเพราะว่างวดที่แล้วกะเข้าตรงๆเนาะครับอืมถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม。